ปลาไหลอีหลี โตบักใหญ่
ปลาไหลติ ใส่ละ นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่ นี่ คอขาวแล้ว
ใส่
นี่
โอ้โห เข้าเว้ย เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องลงท่งลงท่าอีกแล้วครับ สวัสดีครับ พรานศรใส่ปลาไหลไว้ จักสิได้บ่ได้เด้ พามายาม เป็นไดอะนะ
ครับ
เป็นได มันตึงๆ ติ โอ้ย เสื้อก็บ่ใส่ มันฮ้อนบ่
บ่ มันสิยุงสิกัด
เอา
ดึงๆ มาเบิ่ง
ใส่เบิ่ง ใส่ เป็นจังได
แต่มันอยู่ แต่น้องว่ามันกระตุกนี่
ติ ใส่เบ็ดไว้ติ
เบ็ดไว้ นี่ นี่ คอขาวแล้ว
ใส่
นี่
โอ้โห เข้าเว้ย โอ้
นี่ตามหมาย
เข้า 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 เข้า
ตัวบ่ใหญ่ส่ำนี้นี่
เออ บ่หากินบ่ไกลเนาะเฮาเนาะ นี่เนาะ ส่ำสิกินเนาะ พี่น้องครับ เบิ่งนี่ ตัวงามเด้ ใส่เบ็ดไว้ พุ้นน่ะ มีงามคัก
บอกว่าฟ้าวย่าง ฟ้าวย่าง ตัวมันสิได้ดึงเอง
คัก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  ไป โอ้ งามงาม ตัวนี้งามคัก
<laughs> ก็ปวดยากเลย ดึงเอง
เออ นี่ โอ้ ปลาไหลอ่ะ เออ แบบงามเลย เอาครับ จะไปยามอีก ยามอีก ลุ้นอีก เอาไป ถือไปนะ ถือไป เออ ย่างไปเลย เอา
ถุงมาใส่ดิ
บ่ เอ้ย บ่ได้เอามาดิ เออ ถือไปทางท่านก่อน
ตึงอยู่แล้ว ตึง
ฮะ อิหยังตึง อะไรตึงตึง
ไปถือไว้
มา มา โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อน เอา ถึงพอ เดี๋ยว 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 เป็นไหน เป็นไหน
เป็น คือเป็นงูป่า พี่เอส พี่ตาแม่น
แม่นบ่
แม่น แม่น
มันก็มีพี่น้องมึงดู มาสอน
บ่ปลาไหลกับงู
เอาละ
คิดว่าเป็นปลาไหลล่ะ มันสู่เฮาเด้
สู่ติ
สู่ลงในดินนี่
สู่มือเถอะวะ
ตัวใหญ่อยู่ ไอ้บ่แม่นงูบ่
เป็นจังหวะจัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา เอา เอา
ปลามันลงในฮูเลยดิ
มี
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา เอา ลุ้นไปนำกัน ลุ้นไปนำกัน
อุ้ย ปลาไหลอีหลี โตบักใหญ่
ปลาไหลติ ใส่ละ นี่ โอ้โห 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 น้าสอนจับ จับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันสิขัดผัก มี
ปลาตัวบักใหญ่
ปื๊ด พี่น้อง
โอ้ คุ้มค่าแล้ววันนี้
อุ้ย
มีเอาถังมา
โอ้โห
โอ้ โอ้
ครับ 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 เดี๋ยว พี่น้องไปเอาถังก่อน มีครับ ฮะ ป๊าด ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ
เป็นกิโลเหรอผมว่านี่
พุ้นน่ะ โอ้ ใส่เบ็ดเด้อนี่เด้อ มีมันยังสิสู้มือเขาอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ย สองไหม
สองไหมได้ลงเบ็ดสามหลัง
ป๊าด
ตอนลงมาให้เบิ่งซื่อๆ เด้อ
เออ
ไก่สามตอนเนาะ
พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย
มาหันได้บ่ตอนเอาขึ้น
ใส่ เอาได้ ได้ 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 บักงามเลยล่ะ
โอ้ นี่ เดี๋ยวพี่น้องนี่บ่เชื่อ
อีหลี อีหลี
โอ้ ก็ว่ามันงูเนาะ ดูด
จกเอาบักอย่างเลิกเนาะ
จูบมือเจ้าเจ้า ดูดมือเนาะ
นี่ครับ เอาเงี้ยหยังก่อนนะสอน นะสอน เอาเงี้ยหยังก่อน
ไก่ครับ ไก่
ไก่สดติ
นี่ นี่ไก่ยังยังอยู่
โอ้
เนื้อไก่
เนื้อไก่ เนื้อไก่ ไปอีกหลังหนึ่งติ
หลังหนึ่งครับอยู่นี่
ไปลองมึง
ลองสภาพได้
โอ้ย ตรงนี้ก็คุ้มแล้วตัวนี้
คุ้มแล้วโตงานนี่ คุ้มแล้วโต
ในป่าหญ้าเด้นี่พี่น้อง ป่าหญ้าแต่มีน้ำอะนะ เฮ้ย ไปเลย เฮาลุ้นไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ใส่สามหมายหนึ่ง นี่ เสียละ
ถือกันไว้
เฮ้ย สอนเฮ้ย
จะเป็นงูเป็นปลา เอาจับตั้ง
เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวตั้งนี่ก่อนก็ได้ บ่เป็นหยัง
โอ้ย อีหลีตึงอีหลี
ว่าตึงอีกแล้ว ตึงอีกแล้ว
เดี๋ยว
เออ เอานี่ใกล้ๆ ค่อยนี่ เอา เอา มี เอา
คิดว่าอยู่ไว้
อยู่ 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 ตึงแล้วสิอยู่
เดี๋ยวน้องไปฟังพุ่น
มา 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 เออ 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 เอา หลบ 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 ไม่ว่ากันเนาะ
ไปเอ็ดทางผม
เอาตังมาพี่ พอดีหนีไป
เอาหนีไว้ หนีไว้ เออ เดี๋ยวเด้อ
พี่น้อง พี่น้อง ลุ้นไปนำกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวหาน้ำหาสาย
ตึงบักคักเลยตินางสอน แม่น คือจังหมายสองมันบ่
นี่
มานี่ติ
ไอ้เหยียบบ่
บ่ บ่ พี่ตีนเขาอยู่พี่
ดึงบ่ ยันต้องถือปากงูเลยเนี่ย
เฮาก็จับงูไปนี่จ้ะ
บ่อยู่ดอก
อยู่บ่
บ่วะ
โอ้ย เสียดายแท้ บ่อยู่ติ
คิดว่าบ่อยู่
โอ้ พี่น้องเอ้ย มันไปพันเกี่ยวอันนี้ซื่อๆ เนาะ
บ่แม่นคนเอากลัว
แน่ อยู่ อยู่ อยู่
อยู่ตัวนี้ โอ้ย ว่ามันมายำหญ้าตัว โอ้ มันตะลีตัว
โอ้ย พี่น้องครับ ได้ ได้ ได้
มันตัวน้อยแหม ก็ได้ดึงแต่หัวหญ้ามา โอ้
โอ้
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ สามไม้ได้เลย
สามไม้ได้ มาตรฐานเลยบัดนี้
แต่ตัวนี้สิน้อย แต่ว่า
หยอกไอ้เอ็ดซื่อ มันบ่สู้แล้วแหม มันติดหัวหญ้ากัน
เออ นี่มันติดหัวหญ้านี่
นี่ นี่ นี่ไม้
แต่ว่าเพิ่นสลบแล้ว
สลบแล้ว เพิ่นบ่สู้แล้ว เอาได้การแล้วพี่น้อง
โอ้ย สามหมายได้เลยว่ะ ครับ
หมายสามหมายได้การ ได้การ
ได้การแล้วเฮา
ไป ไป
ไป โอเคครับพี่น้องครับ ไปไว้รังสรรค์เมนูกันต่อไปเฮา จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจนจบคลิปครับพี่น้อง โอ้
ตัวใหญ่แล้วไหม
ครับ เดี๋ยวจะมีโอกาส เดี๋ยวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ น้าสอนเนาะ
เฮาบ่ได้เริ่มเนาะ
เออ เออ
บ่ได้เริ่มแต่ใส่
ฮะ เอาสิละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับพี่น้องครับ